Every glance, every smile you give makes me feel alive, makes me wanna live. Like a whisper from the stars above, telling me I'm safe wrapped in your love. In your eyes I find my place, a gentle light, a warm embrace. In your touch I feel so free, like the universe is talking to me. In love, every glance, every touch feels like a soft whisper saying so much. From the universe it speaks to our hearts, reminding us we're never apart. With you, I'm never alone. In your love I found my home. When you hold me close, the world fades away, like the moonlight guiding me through the day.
อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี คลิปต่อเนื่องมาจาก ไฮตากแคมปิ้งนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันที่ดอยเสมอดาวนะครับ ใช้เวลาออกเดินทางจากที่ไฮตากแคมปิ้งในสี่ชั่วโมงครับ ระหว่างทางนี่ทางโคตรเคี้ยวตลอดเลย ก็ออกมาสักพักหนึ่งก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็หิวข้าวละ ก็แวะทานข้าวกันที่จุด สามแยกร่มเกล้าเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปชาตการนะครับ ถ้าตรงมานี่ก็ก็จะวิ่งมา ไปน่านได้ที่เราจะไปกัน ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานข้าวร้านน้องคนนี้ได้นะครับ มีทั้งกาแฟ ชา อ่า แล้วก็อาหารตามสั่ง ก็เพราะระหว่างทางก็จะไม่ค่อยมีอาหารทานนะ ลงมาหิวข้าวพอดีก็ได้ ก็อีกประมาณสองชั่วโมงครับ ผมก็จะถึงที่กางเต็นท์ละ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อนะ ไป สั่งไว้แล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งนะโอเค
วันนี้มีปลาคังนะคะ
ปลาคังใหม่ๆเลยใช่ไหม
ใหม่เลย
ทำอะไรนะต้มยำ
ต้มยำ อันนี้ทานหน้าเต็นท์ได้เลยนะคะ อาหาร ยกเว้นแต่หมูกระทะนะมันต้องลงมาทานข้างล่าง
อืมถ้าไม่เอา
เนาะ
ต้มยำปลาคัง
Looking at the sky so blue, feeling the breeze, me and you.
อ้าว
Everything's perfect, it's plain to see. I wish we could stay
นี่เหี้ยเลย
like this eternally. Can we stay like this forever? Just you and me under this weather, watching the sunset side by side.
อย่างสวยเลย
I'm so glad to have you by my side.
ดอยเสมอดาว มองเห็น แม่น้ำน่าน นี่จะเป็นผาหัวสิง สังเกตรูปหินด้านบนนะปะ เหมือนหัว แล้วก็ตาบุ๋มไปผาหัวสิง ปะ รู้แล้วจะไปกางเต็นท์ตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆสำหรับใครที่ไม่เคยมานะ ที่นี่นะ ตอนคืนก็ เดินมาชมดาวได้นะครับเนี่ย ลานดูดาวนี่ ตรงนี้ให้ลานดูดาว ปะไปกางเต็นท์ด้านล่างกัน เป็นจุดทิ้งขยะอยู่ข้างๆกับ จุดสถานบริการตรงนี้เลย ห้องน้ำมีสองจุดตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ด้านข้างขึ้นมาหลังคาเขียว มีทางลาดสำหรับนี่ด้วยนะแหลม ห้องน้ำสะอาดนะครับทุกคน ที่นี่ก็เจ้าหน้าที่เขาดูแลกันอย่างดี มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนี่ ต้องเปลี่ยนรองเท้าทุกครั้งนะ รองเท้าให้เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนรองเท้าเข้าไปเลยนี่ เจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดทุกวัน อุทยานส่วนใหญ่อาจจะไม่สะอาดแต่ที่นี่ มาได้นะครับ น้ำเย็นด้วย ที่เราถึงที่กางเต็นท์ดอยเสมอดาวแล้วนะครับ วันนี้เราก็เนี่ยนะ เดินหาที่อยู่ตั้งนาน สุดท้ายแล้วก็มาได้มุมนี้แหละ วันนี้วันอะไร วันธรรมดา วันจันทร์ไม่มีใครเลย มีพี่เต็นท์หนึ่งเขาอยู่ด้านบนตรงนู้นเนาะ เนี่ยแหละ เป็นมุมนี้เลยครับ แล้วก็จะเห็นวิวล่องเขาด้านนี้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละ แล้วก็กางตรงนี้ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลย เมื่อกี้เรา ขับรถเข้ามาเราก็ก็จะมีร้านค้าเนาะ สั่งอาหารได้เดี๋ยวพี่เขามาส่งให้เราที่ลานเลย พวกอาหารตามสั่งหมูกระทะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสียค่า <coughs> ค่าอุทยานคนละเท่าไหร่ อ่า ค่ากางเต็นท์นะคนละสามสิบ แต่เราเสียค่าเข้าอุทยานด้านหน้าเจ็ดสิบบาทรวมรถ อืม ทีนี้ไม่มีไฟนะครับ วันนี้เราก็ กางกันแบบ ต้องใช้ power bank อะไรอย่างเงี้ยได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อน ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงยัง สามโมงครึ่ง เรามาถึงนี่กันสามโมงครึ่ง ออกมา อืม ถึงประมาณสามโมง ตอนนี้มันมีแดดแต่ไม่ร้อนนะ มันเหมือนแบบ เออ สบายๆเย็นดี น่าจะประมาณยี่สิบแปดองศา คิดว่ากลางคืนน่าจะ น่าจะเย็นอยู่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งนี่เลย แล้วก็ดันไป ยกขึ้น ดันไป ปุ๊บ อืม ก็จะได้ห้องโถงมาแล้ว จะขาย ซิปลื่นดีมากเลย เออ เปิดมุ้งก่อน แดดร่มลมตกแล้ว เอ้ย แล้วได้เปิดอะไรกินแล้วเจ๊ะ เลมอนโซดา อืม <laughs> ทะยาน โอ้ย นี่เลยขาดไม่ได้เลยเรามาอช ต้องมี นี่แหละ อยากได้โต๊ะใหม่อ่ะ ซื้อโต๊ะใหม่ให้หน่อยดิ ดังสนั่นป่า ก็เมื่อกี้เรากลับไปอาบน้ำมา เผลอแป๊บเดียวมืดแล้ว เปิดไฟไม่ทัน ก็อากาศกำลังหนาวเลยครับตอนนี้ คือที่นี่อย่างที่บอกนะ ไม่มีไฟ อ่าเราเมื่อกี้รออาหารด้วยไง ก็เลยวุ่นวายหน่อย อาหารพี่เขามาส่งพอดีเลย นี่ก็เป็นต้มยำปลาคังนะ แม่ค้าบอกว่าได้ปลามาใหม่ๆสนใจไหม ผมก็เป็นชมชอบกินปลาอยู่แล้วด้วยปลาคังอ่ะ อุ้ยเยอะอ่ะ ใช้ได้เลยนะ หม้อนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้มยำปลาคัง อุ้ย อุ้ยเยอะเยอะเยอะจำเลย อื้อหือร้อนๆเดี๋ยวเราจุดแอลกอฮอล์ และนี่ก็หมูแดดเดียว หนึ่งร้อยบาท หมูเยอะนะ นี่ เฮ้ย เยอะเยอะเยอะ ส้มตำ <coughs> ขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะครับ นี่กะหล่ำผัดน้ำปลาแปดสิบบาท โคตรถูก ทำไมระยองแพงแพงวันนี้เรามาวันธรรมดานะ วันวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อากาศ <coughs> ค่อนข้างเย็น แต่ไม่ได้ถึงกับหนาวมากนะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา แต่ก็เย็นสบายครับ ลมไม่มี เงียบสงบดีครับ ไปทานข้าวกัน
True love is like the sunrise, softly painting the skies. A golden light to start the day, chasing all the clouds away. With you, I see the morning glow, a love that keeps on helping me grow. In your eyes, I find
วันนี้ก็เช้าแล้วนะครับ <laughs> ที่ดอยเสมอดาว ดูดิ อะไรไม่รู้นะ ดูดิ คือว้าวมากอะ ว้าวเลยอะ เอ้ย คือแบบ เออ สวย พระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้านี่ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะ สิบหกองศา คือที่นี่จะเห็นหมอก เกือบจะรอบเลยนะ เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ หมอกที่เราเห็นก็จะเป็นแบบ ตามร่อง ร่องเขาร่อง แม่น้ำน่านนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลย คนเขาก็ ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเลย
And when the night is dark and deep, your love is the light I keep. Like the sun, you warm my heart. With you, my world's a work of art. True love is like the sunrise, warm and bright, a sweet surprise. It lifts me up, it makes me whole, a promise of a brand new soul. Like the dawn that brings new light, you fill my heart, you make it right.
หนาวแบบนี้ก็ออกมานั่งจิบกาแฟกับบรรยากาศแบบนี้กันนะ ที่นี่นะครับ เป็นอุทยานนะครับ ดอยเสมอดาว ค่ากางเต็นท์ท่านละสามสิบบาท ก็ ไม่มีไฟฟ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตดี เอ ไอ เอส นะครับ <coughs> แรงเลยแหละ เช้าๆก็จะมี การไปถ่ายรูปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนตกเย็นก็ พระอาทิตย์จะตกด้าน ด้านซ้ายของทางขึ้น ก็ เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะ ให้เพื่อนๆได้เลือกมาลองเที่ยวจังหวัดน่าน วันนี้เดี๋ยวผมอีกสักพักนึงแดดมาละ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทยอยเก็บของออกละ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อก็ติดตามคลิปนี้อีกนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเบนซ์ด้วยนะครับ วันนี้เบนซ์ก็ ต้อง ลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ <laughs> สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด จุดพักรถดอยเสมอดาว ก็มาเช็คอินถ่ายรูปตรงนี้กันได้นี่ แอดปลายฟ้าอุทยานแห่งชาติศรีน่าน แบบนี้เลย เมื่อเช้านี่หมอกบางๆ แต่ดูขึ้นมาดูหมอกตอนนี้ดิ แผ่เต็มระบบแล้วเนี่ย อือหือ อากาศก็ยังเย็นสบายนะ ลมสบายๆ มีพี่เขามานอนตรงนี้ด้วยคนหนึ่งนี่ อ่ะใครใครใครจะกินกาแฟก็เดี๋ยวเราขึ้นไปสั่งกาแฟบนนั้นกัน เป็นของร้านอุทยานนั่นแหละ ที่พักรถนี่แหละ สั่งกาแฟก่อนแก้วหนึ่ง
เอาอะไรดีคะ
เอออเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลอะไม่หวานเลยครับ
ร้อนเย็นนะ
เย็น
เย็นนะคะ
ร้อนเย็นตามนี้เลยสี่สิบห้าสิบ กางเต็นท์ได้นะข้างหน้านี่
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ